และนี่ก็คือรอยเชื่อมของหุ่นยนต์เชื่อมค่ะ เป็นหุ่นยนต์เชื่อมของ ROBOTMETA BY KOVET จะเป็นการทำงานร่วมกันกับแขนกลอัจฉริยะ ROBOTMETA กับตู้เชื่อม KOVET ค่ะ ใช้งานง่ายด้วยการออกแบบระบบที่ทันสมัย และได้รับการ train โดยวิศวกรมืออาชีพจาก KOVET คือข้อดีของมันอะไม่ว่าเราจะเป็นช่างหรือไม่ใช่ช่างนะคะ สามารถเรียนรู้ได้ฝึกใช้งานเพียง 1 วันก็สามารถใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วแล้วค่ะ train แค่วันเดียวเนี่ยเราพร้อมที่จะเชื่อมงานได้แบบมืออาชีพเลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนค่ะ หุ่นยนต์เชื่อม KOVET ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ อย่างน้อยๆก็ลดปัญหาเรื่องแรงงานไปได้เยอะค่ะ เพราะหุ่นยนต์ตัวนี้เขาจะไม่ป่วยไม่ลาและไม่มาสาย เชื่อมได้ทั้งเหล็กสแตนเลสและอลูมิเนียมค่ะ แล้วรอยเชื่อมเขาก็โคตรสวยเลย สามารถไปดูของจริงได้ที่งานอินเตอร์เมดค่ะ จัดขึ้นที่ไบเทคบางนาวันที่ 14-17 พฤษภาคมฮ102 บูธ KOVET ค่ะ หรือหากถ้าใครไปไม่ทันในงานสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมากับช่างฝ้ายได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาค่ะ